อ๋อ มาจากไหนกันครับ
กัมพูชาครับ
มาจากกัมพูชา จะไปไหนกันครับ
กลับไทยพี่
กลับไทย
ครับ
มากันกี่คนครับ
6 คนครับ
6 คนแล้วมายืนนี่เลย ยืนหน้า แล้วเขาดูกระเป๋านี่ ยกมือเปิดให้ผมหน่อย อันนี้มาจากไหนกัน
มาจากกัมพูชาครับ
มาจากกัมพูชามากันกี่คน
6 คน
6 คนนี่ครับ ระหว่างเดินทางมาเนี่ยมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม
มีเขาเสียมาให้แล้วครับ
เขาเสียมาให้แล้ว รู้ไหมว่าคนละเท่าไหร่
ไม่ทราบพี่
ไม่ทราบนะครับ เราจะไปที่ไหน
กลับกรุงเทพมาประเทศไทย
มาที่ไทยกลับกรุงเทพกัน
ใช่ครับ